สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่14ครับมื้อนี้ เดินทางมาเช็คอินอยู่ คอกควายระดับตำนานอีกคอกหนึ่งครับอยู่จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่คอกพ่อสีควายงามครับเดี๋ยวเข้าไปทำความรู้จักกันกับพี่พงศ์ครับซึ่งเป็นรุ่นที่2นะครับพี่พงศ์ อยู่นี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่
ผมพงษ์ครับผม ลูกชายพ่อศรีครับผม
ครับอ๋อพี่พงศ์นี่ก็คือเป็นรุ่นที่2นะครับพี่
ครับ ครับ รุ่นที่2ครับผม
ครับบ้านนี้พี่พงศ์คือว่าอันนี้เข้ากะคุยกันเทื่อแรกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเว้าสู่คนที่มาติดตามใหม่ๆฟังนะครับว่าแต่กี้แต่ก่อนประวัติเฮาเป็นจั่งใดนะครับของคอกควายพ่อสีนี่ครับ
ครับ แต่กี้ก็ พ่อก็ดูแลคนเดียวเนาะ ผมก็เฮ็ดงานบริษัท
ครับ ครับ
ครับ พอที่ไอ้ต่อมานี่พ่อบ่ไหว ครับบ่มีคนดูแลช่วยครับ
อืม
ก็เลย ปรึกษากันคุยกันก็เลยว่าลาออกงานซะจั่งซี้นะ ครับ
<chuckles>
ผมก็เลยได้ คิดวางแผนครับ เออเราก็มีงวดรถงวดหยังนะครับผม ก็เลยต้องพยายามปิดให้หมด
ครับ อ๋อ
ครับ ก็เลยออกงานมาได้5 ปี
อ๋อ
ครับ ได้5 ปีแล้วครับ
อ๋อนี่5 ปีแล้วครับโอ้แต่กี้เราไปเฮ็ดงานอยู่ไสครับพี่
แม่นครับ ผมเฮ็ดงานบริษัทขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ อ๋อ
ครับ แต่กี้ก็บ่คิดว่าสิเลี้ยงควายเดะ
กับ
<chuckles>
อ๋อแต่ว่าตั้งแต่สมัยแต่กี้น่ะเฒ่าพ่อเราก็เลี้ยง
ครับ แม่นเลี้ยงมาเป็น10 ปีแล้วครับ10
โอ
กว่าปีแล้วล่ะครับ
้ ตั้งแต่โดนๆไปประกวดไปหยังก็เป็นเพิ่นดูแล
แม่นไปครับผมก็ไปนำพ่อ
อ๋อก็ไปนำเพิ่น
ครับไปอุทัยไปหลายสนามครับก็ สองพ่อลูกนี่ล่ะกับบางเที่ยแม่ก็ไป
ก็ไปนำ
แม่นไปนำกัน3คน <chuckles>
ครับ ครับ โอ้นี่ต้องบอกว่า
ครับ
เป็นผู้มาก่อนการเดะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่ เราก็เลี้ยงไป ก็บ่คิดเนาะครับว่ามื้อหนึ่งมันจะราคาควายมันจะดีดมาปานนี้เนาะ
ครับ แม่นแม่นครับแม่นแม่นบ่คิดเลยว่า
ครับ
ราคาควายมันสิกระโดดปานนี้
ครับ
ตั้งแต่ปี60นี่ตอนนั้นขายก้าวเจริญไปก็1,500,000ก็ว่าแบบโอ้สุดยอดเดะครับเงิน1,500,000
อ๋อปี 60 เนาะครับอ
ปี 60 ครับ ก็บ่คิดว่าราคาควายมันสิมาปานนี้
ืม ครับ
ทุกมื้อนี้เป็นปกติเลยครับ ราคาควาย
แม่นครับราคาร้านนี่คือแบบธรรมดาทั่วไปเลยเนาะครับ
แม่นครับบางเที่ยอยู่ในท้องก็ยังจองเป็นล้านนะครับออกมาบ่กี่มื้อก็ล้านสองล้านโอ้
อืม ครับ
เป็นแนวทางแบบ
อา
อยากแนะนำอยู่เดะเกษตรกรที่มือใหม่นะครับเนาะ ที่อยากหันมาเลี้ยงควายบางคนอาจจะว่าเป็นงานอดิเรกบางคนอาจว่าจะเป็นงานหลักก็ดีนะครับ
อืม เป็นงานหลักก็ได้
เป็นงานหลักผมว่าดี
อาชีพเสริมก็ดี
ครับ ดีครับดีดีครับ
แม่นบ่ครับอ๋อเดี๋ยว เพื่อบางคนที่ยังบ่ฮู้นะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์แห่งยุคที่ผ่านมานะครับที่เราได้ยินชื่อกันดูๆเวลาไปสนามประกวดนะครับเราจะได้ยินชื่อลูกของพ่อพันธุ์อยู่สองตัวนะครับตัวหนึ่งน่ะคือเบิ่มพันล้าน อีกตัวหนึ่งคือก้าวเจริญ
แม่นแม่นครับ
ครับซึ่งก้าวเจริญนี่ออกจากคอกเฮาเลยเห็นไหมครับ
แม่นครับเกิดอยู่นี่เลย
ปี 60
ครับปี60นี่ขายเพิ่นไปพิษณุโลกบิ๊กไอฟาร์ม
ครับ Big Eye Farm
ครับตอนเพิ่นอายุได้3ปี
อ๋อ
ครับ
อ๋อตอนนั้นเราเอาไปประกวดบ่ครับ
ไปประกวดได้ อยู่ขอนแก่นงานมข
อ๋อครับ
ครับก็ได้แชมป์ได้หยังครับ
อ๋อ
บัดนี้เสี่ยสมบัติเพิ่นก็เลยโทรมาหาพ่อ
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่ศรีก็โยนมาให้ผมเดะน่ะลูกตัดสินใจเลยลูก <chuckles> โอ๊ยผมก็เลยเว้ากับแม่กับพ่อก็เลยแบบเทิงพ่อสุขภาพก็เลาบ่ไหวเนาะ
<chuckles> โอ้ ครับ
ผมก็เฮ็ดงานห้างผมก็บ่ได้มาช่วยพ่อเต็มที่ก็เลยเอาพ่อเรา ปล่อยก้าวเจริญซะเพราะเพิ่นไปอยู่หม้องดีนะครับ
ครับโอ้
ไปอยู่ฟาร์มใหญ่ครับผม
โอ้แต่ว่าตอนนั้นราคา1,600,000นี่ก็
1,500,000ครับตอนนั้น 1,500,000ครับ
เออ 1,500,000 โอ้บ่ธรรมดาเดะเนาะครับปี 60ตอนนั้น
แม่นๆครับ
ควายราคาล้านนี่มันบ่มี
บ่มีครับโอ๊ยควายผู้ใดขายได้1,500,000ก็
บ่มีครับ
ดังเลยครับตอนนั้น
ฮือฮาคักเนาะครับ
แม่นๆๆขายชั่งกิโลเนื้อก็บ่ได้ปานนี้ผู้ใดก็ว่าขายโลดขายโลดเด้ บางคนก็ว่าข้อยไปแต่ล้านหนึ่งแล้วเนี่ย
<chuckles>
<chuckles> ครับ
โอ้ก็ถือว่าได้คักเนาะครับ
แม่นๆครับ
โอ้ก็ไปสร้างชื่อสร้างเสียงคักเนาะครับ
ครับ
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนแม่เพิ่นก็อยู่คอกเรา
แม่นครับแม่เขาหักครับ
แม่ของอ๋อแม่เขาหักแม่ของก้าวเจริญเนาะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้แม่เขาหักนี่เพิ่นไปอยู่ทางใดแล้วครับ
ตอนนี้ผมแบ่งไปให้นายกหมูอยู่โนนสะอาด
อ๋อ
ครับผมนายกหมู
ก็ยังอยู่อุดรเราอยู่
อยู่ครับอยู่
ครับผู้ใดอยากติดตาม ไปเบิ่งแม่เขาหักก็ได้เนาะครับกับ
ครับ ครับ
นายกหมู
นายกหมู
ครับผม เว้าพื้นสมัยแต่กี้บ้านที่ พี่พงษ์เนาะไปสนามประกวด
ครับ
ควายมันใหญ่คักปานนี้แล้วครับ
สมัยนั้น บ่ปานใดเดะในความคิดผมณตอนนี้
อืม ครับ
สมัยนั้นควายสูง160โอ้ก็ว่าสุดยอดเดะ
ก็ว่าใหญ่คักแล้วครับ
โอ้คักครับแต่ว่าทุกมื้อนี้ ผมเห็นวัยรุ่นยุคใหม่
ครับ
เห็นการพัฒนาแต่ละฟาร์มโอ้มันเร็วเดะครับ
โอ้บีดขึ้นมาแบบใหญ่เลย
แม่นครับบีดขึ้นโอ้แต่ก่อนมีบ่กี่ฟาร์มเนาะ
ครับ
ควายใหญ่คุมื้อนี้ผมเห็นแบบ พัฒนาของวัยรุ่นรุ่นใหม่หรือว่าฟาร์มใหม่ๆเพิ่นสามารถบีดขึ้นมาได้เองจั่งซี้ครับแบบ
อืม
เร็วมากครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ
ครับ อ๋อ อันนี้ผมขับรถเข้ามานี่ครับพี่พงษ์เห็นที่เห็นทางนี่ปลูกหญ้าไว้บักหลายเลยครับนี่ อันนี้คือเป็นที่เป็นทางของเราเบิดเลยบ่ครับ
แม่นครับแม่น
ป๊าดจักไร่ครับพี่พงษ์รวมทั้งเบิดแล้ว
ของพ่อมันอยู่หลายหม้องแหม
มี <chuckles> หลายแปลงบ่ครับ
มัน <chuckles> อยู่พู้นก็ 10ครับอยู่อันนี้ก็ซื้อใหม่ก็2ครับมันหลายหม้องของพ่อ
อ๋อ อันที่เราซื้อใหม่ฝั่งทางพู้นที่เราปลูกหญ้าไว้นั่นบ่ครับ
ครับ ครับอันนั้นผมลงไอ้มันมาเลย์กับ Signal
อ๋อ
ครับ
ครับ
แมวครับ
โอ้ก็ได้มาจาก เลี้ยงควายนี่แหละเนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่านี่ก็คอกใหม่บ่ครับนี่
แม่นอันนี้
เห็นเขาก็อัปเดตเรียบร้อยเลยครับนี่คอกใหม่
คอกใหม่ของผมคือผมดูแลสองฟาร์ม
โอ
อัน้นี้ชื่อโชคธนคุณฟาร์ม
ครับ
อันนั้นพ่อสีแต่ว่าผมเป็นคนดูแลสอง
อ๋อ ครับ อันนี้โชคธนคุณฟาร์มครับแล้วก็เป็นคอกควายพ่อสีควายงาม
<laughs> ครับผมครับ ครับผม
ครับ
ครับ
หม่องคอกควายพ่อสีนั่นสิมีหนองน้ำใหญ่ครับใหญ่แฮงหน่วยบักใหญ่เลยครับ
อา
อันนี้เนาะครับพอถึงผลงานครับเอาจ่อๆเขาเลยครับปีกายนะครับปี65นะ
ครับ
เฮาแบ่งควายออกจากคอกเฮาจักโตครับพี่พงศ์
ปี 65ถ้าเป็นพ่อหลักๆนี่ของพ่อศรีนะครับจะมีตุ้ยนุ้ย
ครับ ครับ ตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยนุ้ยขายไปให้ไอ้อยู่ไอ้หนองคายนะครับอำเภอเพ็ญนะครับ
ครับ
5,500,000
5,500,000ครับ
แล้วก็สิมีน้อง ลูกสาวใบเงินนะครับผม
ครับ
ครับปิ่นหยก
ครับผม
ขายไปให้นายกหมูอีก4,000,000
โอ
ครั้บแล้วก็สิมีพวก รุ่นลูกเก้าเจริญแหน่ครับ
ครับ
หลายตัวอยู่ครับครับหลายตัวอยู่
โอ้ถึง 10บ่ครับพี่พงศ์
ปีเมื่อกี้พ่อว่าพ่อได้11อยู่ครับ
11ตัว
11กิโล
11กิโลโอ้ยแต่2ตัวตุ้ยนุ้ยกับปิ่นเงินนี่ก็
<chuckles> ครับ
โอ้ย
ครับมันหลายตัวครับตัวละ
10แล้ว <laughs> ครับ
3-4ขีดจั่งซี้ครับก็บ่ได้นั่นครับ
ครับ เอาผลงานของโชคธนคุณเฮาเด้ครับบัดนี้
ของผมก็หลักๆก็มีเจ้าคุณลือ ครับผม
ขุนลือนี่ชื่อเก่าเพิ่นก็คือ
เหนือเมฆ
เหนือเมฆนะครับ
ครับผมแบ่งไป ให้เสี่ยตั้มตอนนั้นในราคา2,200,000
ครับ
ตอนอายุ13เดือน
โอ
ค้รับผม
โอ้ตอนนี้รอคัก
โอ้คักคักครับ
รอคักขนาดครับชื่อเก่าเพิ่นคือเหนือเมฆนะครับตอนนี้ติดตาม
<chuckles> เหนือเมฆครับผม
ผลงานในสนามครับกับเสี่ยตั้มลังกาฟาร์มนะครับ
แม่นครับแม่นครับ
ในชื่อขุนลือครับโอ้เพิ่นผู้หล่อผู้งาม
ครับ
เนื้อหนังดีครับอีหลีตัวนั้นอ่อนซ้อนแฮงครับ
ครับ กระดูกมาดีเนาะครับผมเห็นโอ้
ครับ เขาก็งามเขาก็งามครับโอ้ลำคิงเพิ่นนี่ดีแฮง
ครับ ครับ
ครับโอ้ก็
ว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามนะตัวนี้
แม่นครับแม่นๆๆแม่นครับ
อายุเพิ่นยังน้อยอยู่ ครับ
โอ้เว้าถึงผลประกอบการปีที่ผ่านมานี่ก็ ถือว่าดีแฮง
ครับ
นะครับปีนี้มีดาวรุ่งบ่ครับ
ปีนี้บ่ครับ <chuckles> ปีนี้ก็มีแต่เพิ่งเกิดนะครับผม
ก็พอก็เกิดมาเนาะครับ
ครับ ครับก็สิมีอยู่ฟาร์มของพ่อก็สิมีหลายตัวอยู่ ครับ
อืมครับแต่เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเว้ากันอยู่โชคธนคุณฟาร์มเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นเราค่อยไปบุกหม้องคอกของพ่อศรีกันเนาะครับ
ครับ
ก็จะนำโดยพี่พงษ์อีกคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ ให้พี่พงษ์แนะนำสมาชิกเนี่ยครับจักหน่อยเฮามีพ่อพันธุ์นำแม่นบ่ครับ
ครับ มีครับ
แต่ว่าเฮาคุยกับแม่พันธุ์ก่อน
ครับผม
<laughs> ตัวทั้งหลังเลยครับคือทรงใหญ่ๆ
ตัวนี้จะเป็นแม่ของขันเทพแม่คุณลือครับ
อ๋อ
ครับ นี่แหละครับ
นี่ครับ
<chuckles>
แม่ของขุนลือครับเอาจูงมาทางนอกเลยครับพี่พงษ์
ครับผม เห็นบ่ลูกลูกเห็นบ่ลูก
ครับ
เอาลูกอ่ะ
เลี้ยวซ้ายทั้งหมดเลยครับ หุ่นน่ะ
ชมดาวครับ
เหย้าปานเสือกวาว <laughs> เปิด เพิ่นซื้อหยังก่อครับนี่
แม่เป็นชมดาวครับ
ชมดาว
ครับผม
แม่ชมดาวครับปาด
ครับ
โอ้ย ออนซ่อนนี่ครับนี่ คือใหญ่แท้สูงหลายปานใดครับพี่พงษ์
157ครับ
ปัดโธ่เขาก็ยางงามนี่ จักปีครับจักปีพี่พงษ์
ตัวนี้ประมาณ6ได้นะครับ
โอ้ประมาณ
ครับผม
6 นี่ลูกตัวที่3เพิ่นบ่ครับ
แม่ครับตัวสามหัวตะกอดได้เดือนนึง
เดือนหนึง
ครับเดือนหนึง <laughs> ครับ
อย่าว่าพี่ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตัวแม่เดือนหนึ่ง
ครับเดือนเดียวเลยครับผมครับ
อุ้ยพี่พงษ์ อยู่คอกผมนี่4 เดือนนี่ <laughs> นี่อยู่เฮือนผมนี่ตัวซ้ำนี่4 เดือนมันนี่ครับนี่ปาด
ครับ แต่ว่ามาดีอยู่ครับ
โอ้ยบ่ดีครับนี่ดีแห้ง
เงาดีอยู่
ดีแห้งขาปาดเดือนหนึงอีหลีบ่ครับ
ครับ
พ่อเพิ่นเป็นไผครับนี่
พอเก่าเจริญครับ เก่าเจริญ
โอ้ก็คือยีนก็คือมาเข้ากันดีคักแท้
ครับ
ว่าเป็นตัวเถิกครับตัวแม่
ผมแม่ก็
เดือนเดียว
มีคนมาจีบหลายอยู่ครับ
นั่นผมว่าแล้ว
<laughs> เสียตังค์มาคออยู่
นั่น <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับผม
<laughs> โอ้เพิ่น มาให้ค่าดองหลายปานใดล่ะครับพี่พงษ์
เพิ่นว่าเพิ่นอันตอนไปเจออยู่งานเพิ่นว่าให้ผมซะไอ้โลนึงอันนี้ <laughs> ครับ
<laughs> เว้าไว้โลนึงติ
ต่างหัวต่างหัวกันนะครับผม
โอ
ครับ
้ ปาด บ้านนี้มา บอกถึงแม่เพิ่น
ครับ
โอ้หน้าเอิกเพิ่นก็งามเขาก็งามหน้าตาก็ดีเพิ่นเคยไปย่างสนามบ่ครับพี่พงษ์
บ่ครับบ่เคยครับ
โอ้นี่ทำหน้าที่เป็นคุณแม่
ครับ ครับ
อย่างเต็มที่เลย
ผมได้เพิ่นมากับคันเทพตอนคันเทพ6 เดือน
อ๋อ
ครับแม่นี่ ผมได้มาตอน
พี่พงษ์ไปได้มาแต่ไสครับนี่
ผมได้มาจากสกลนะครับผมตอนนั้นเพิ่นจะจ้อยดอกมีแต่กระดูกเด้ทั้งแม่ทั้งลูก้
โอ้ โอ ได้มาหลายปานใดครับ
ราคาบ่ครับ
ครับ
ผมได้มา270,000
โอ้ยอย่าว่า
แม่นี่ก็คันเทพ ครับสองโตสอง
ยกโคมาเลย
แม่น270,000
จักปีมาแล้วครับนี่
2 ปีครับ2 ปีนี่นี่แหละ2 ปีกว่า
เอาไปหาจังได๋ <laughs>
นี่ว่าวาสนาครับคิดว่ามันสิเป็นของเฮาอีหลี
อีหลีครับ
ครับคิดว่ามันสิเป็นของเฮาก็นั่น
โอ้เจ้าของเนาะ เบิ่งตาเพิ่นแหน่ครับผม
ครับ แต่กี้เพิ่นบ่เป็นจังซี่นะครับโอ้จ่อยมีแต่กระดูก
โอ
แต่ว่าผมเห็นความสูงเพิ่นแล้วก็บักนี่จ่อยสูงเหมือน
้ โอ
ผมก็เลยมาดึงพันธุกรรมเอา
้ ครับเอาจะฝากไปเบิ่งขันเทพครับเฮามาออนซ่อนแม่เพิ่นซะก่อน
ครับ
<laughs> ปาด 200,000 ว่าติครับ 270,000
270,000 ครับ
ปาดควายแม่เบอร์นี่ครับโอ้ตอนนี้หาบ่ได้แล้ว
บ่ได้ครับ
อย่าว่าหลักแสนเดี๋ยวนี้อย่าว่าหลักแสน
ครับ
โอ้บ่ได้แล้วครับหลักแสนใหญ่งามปานนี้ อ๋อมีคนมาขอจีบแม่เพิ่นบ่ครับ
มีตั้งแต่มื้อแรกแต่ว่าผมบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าผมก็
โอ้สิเป็นแม่กกแม่เขาอยู่นี่แหล้วเนาะ
แม่นครับขอเป็นแม่เข้าซะ
ปาด โอ้ผลงานการจ่ายลูกเพิ่นก็คักแฮง
ครับ
โอ้สามตัวแม่นบ่ครับ
ครับ
ขั้นเทพนี่อ้ายหมู่
ตัวแรก อายหมู่
คุณลือนี่ตัวที่สอง
ตัวสอง
แล้วก็น้อง
อันนี้จันเจ้า
จันเจ้า
ครับ1 เดือน
ป๊าดลูกเก่าเจริญ
สีเดียวกับอ้ายเลยสีเหลืองแบบโอ้ย้สีดอกเหล้าดิ
โอ ครับ คุณลือนี่ก็ ลูกเก้าเจริญบ่ครับ
แม่นครับ คือสามตัวผมใส่เก่าหมดครับ
โอ้ย แน่นอนอีหลี อ๋อตอนนี้ก็ยัง
ยังบ่ได้ผสมครับ
เฮา ก็ผ่านไปรอบหนึ่งเนาะ
ครับผมเห็นให้เพิ่นใน
เดือนหนึ่ง ครับ
มดลูกเพิ่นเขาอู่ก่อนให้เพิ่นสมบูรณ์นะครับค่อยๆจะ
ครับ ป๊าด
ผสมครับ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีควายแม่แนวนี้จักโตโอ้ผู้งามครับมึงเนี่ยลำตัวนี่ยืนเต็มซอยครับขวางยาวเต็มซอย โอ้สิบ่แม่นเกือบ2เมตรพู้นบ่ครับพี่พงษ์ยาว
ประมาณบ่ครับผมก็บ่ได้วัดจักเทื่อ
ป๊าด มึงอันนมเพิ่นก็บักใหญ่เด้ครับนั่น
ครับเพิ่นให้นมลูกดีตัวครับแม่นี่
แม่นครับเบิ่งทรงนมเพิ่นแม่นเป็นตาให้นมดี
ครับ เต้านมดี
ป๊าดผมละออนซอนเดะบาด เอาเห็นแม่กับน้องแล้ว เบิ่งกันน่ะขั้นเทพเฮาเป็นจั่งใดครับบาดนี้เดี๋ยวจะเบิ่งขั้นเทพกันเด้อครับ มีศักดิ์เป็นพี่ชายของขุนลือนะครับ โอ้เดี๋ยวเอาแม่เพิ่นเก็บก่อนครับ
หาลูกตา
โอ้ออนซอน ทั้งแม่ทั้งลูกล่ะไป <laughs> มักคัก อู้ ถ้าได้แม่แนวนี้ก็จบกันเลยครับพอเลย
อยากได้สิจัก3-4แม่นะบ่ต้องเรียกหลาย
<laughs> อีหลีครับ
จัก4 แม่เดี๋ยวโอ้ยบ่ต้องเมื่อยหลาย
อีหลี ป๊าด ชื่นชมความงามนำกันครับโอ้เกือบ
ครับ
160โอ้นี่ครับ นี
ผม่ได้มามื้อแรกคนขับรถขอผมอัน 15,000เออให้อ้ายซะพงใน15,000เนี่ยบอกเนี่ย
โอ๊ย เอาไปทางนอกเลยครับบาดนี้
ครับได้บ่
ได้ไปทางนอกเลย ดี
บ่ได้อาบน้ำนะครับ
<laughs>
เลยแต่งตัวเลย
ป๊าดดากเป็นดาก ก้นเป็นก้นอู้คือมาม่นบึ้งกึ่งดีแท้
หลังลูกหลัง โอเค
ป๊าด ใหญ่กว่าในรูปบ่เนี่ยครับพี่พงษ์นี่
<laughs>
ผมเห็นพี่พงษ์ถ่ายลง Facebook น่ะแหม
ครับ
คือจั่งเบิ่งคือจั่งโตบ่ใหญ่ ตอนที่เขามีแม่พันธุ์มาผสมคือจั่งเบิ่งโตบ่ใหญ่ปานใด
ครับ
มาเห็นโตแท้ว่าคือใหญ่แท้วะ
เบิ่งในรูปมันทรงน้อยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับแม่นมันหนุนตามันหลอกตาแต่ว่าเพิ่น
ต้อง
เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งตัวจริงครับ
มาเบิ่งโตจริงครับโตจริงอีหลี เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วครับนี่
3 ปี 4 เดือนครับ
อ๋อ3 ปี 4 เดือน
3 ปี 4เดือน ครับ
ป๊าด
ผลงานกำลังทยอยออกครับตอนนี้
กำลังทยอยออกเนาะ ลูกเพิ่นได้จักเมียแล้วครับนี่
โอ้ที่ผมจดไว้ประมาณ60-70ได้อยู่เดะ
โอ้
ที่จดไว้นะครับครับ
ครับพี่พงษ์ผสม
ผสมจริงอย่างเดียวครับผมยังบ่ได้รีน้ำเชื้อ
เทื่ อจักบาทครับ
2,000
2,000
ประกัน3
ประกัน3เทื่อปาดโธ่
ครับ ซอยเกษตรกรนะครับผมครับ
โอ้พ่อเพิ่นเป็นไผครับบัด
เก้าเจริญครับ
โอ้ลูกเก่าทั้ง3 ตัวเลย
ครับผม ครับ
อ้าวผู้ใดอยากได้สายเก่าเจริญนะครับ มาเลย ขั้นเทพจัดให้ครับ โอ้โห ลูกเพิ่นออกมาจากตัวไปครับพี่พงษ์
ตอนนี้ที่ไล่เบิ่งมี3ตัวเด้อครับ
มี3ตัว
ครับ เพราะว่าผมเปิดผสมนี่ช่วงไอ้
อยู่
มีนา กุมภาก็ทยอยออกแล้วครับนี่
โอ้
ครับ
ลูกเพิ่นอยู่ทางไหนแน่ครับที่ออกมา3ตัวนี่
ลูกตัวแรกนี่อยู่บ้านหนองเม็กนี่ครับเลยหนองหานตัวแม่
อ๋อครับ ครับ
ตัวสองนี่ตัวผู้อยู่ศรีสะเกษ
ครับ
ตัวสามนี่อยู่บ้านดอนภูนี่ครับผม
ครับเพิ่นส่งผลงานมาให้มารีวิวให้เบิ่งบ่ครับเป็นจั่งใดแหน่
ครับ แม่น มาผมโพสต์อยู่เดะครับตอนนั้นก็โอเคนะครับ
อ๋อ โอ้แบบ
ก็ไปให้เพิ่น100,000เพิ่นบ่ขายแหมเออ
<laughs> โอ้ยให้มีผลงานมาไว้นี่แน่
เพิ่นน่ะดีใจหลายครับผม
<laughs> โอ้หน้าเขาเพิ่น
ไปขอเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้โอ้ยให้ผมเลี้ยงก่อนซะอ้ายนะ
ครับ <laughs> โอ้นั่นก็สิเป็นความหวังของเพิ่นคือกันน่ะเนาะครับเหลียวเบิ่งท่าแล้วโอ้
ครับครับ เห็นพี่น้องเพิ่นดีใจเราก็เออก็ รู้สึกว่าดีใจภูมิใจอยู่ครับได้ช่วยเพิ่น
ครับ โอ้ก็ถือว่า
ครับ
ผลงานเพิ่นก็โอเคเนาะครับเนาะ
แม่นโอเคครับโอเคมาดีครับ
อัตลักษณ์อิหยังเพิ่นก็ชัดเจนเนาะครับโอ้ ทั้งแต้มทั้งจ้ำ
ครับ
อ่องคอก็โอ้อ่องมันก็คือแตกคักแท้ครับนะ
ครับ
1 2 3 4อ่อง โอ้ชัดเจน
ลูกออกมาก็เหลืองนะครับสีเหลือง
ครับ
ครับ
โอ้โหหน้าเขาก็ใหญ่เด้ครับนี่
ครับ
6-7 นิ้วพุ่นละไป เอา เบิ่งครับเบิ่ง อย่าสิว่า เบิ่ง ควายงามนี่นะครับ อย่าไปฟังผู้นั้นผู้นี้เว้าครับ เฮาต้องมาเบิ่งมาเห็นกับตาเจ้าของครับอีหลีผมบอกเลย นี่งามแฮงครับงาม งามโอ้แต่ว่าเฮาพาไปสนามจักเทื่อบ่ครับพี่พงษ์
ไปอยู่ครับ
ไปอยู่
เคยไป ปี65บ่ครับผม
อืม
ได้ที่4บรบือบ่ครับ
อ๋อปีกายนี่เนาะ
ครับบรบือแล้วก็งานอำเภอทุ่งฝน
ครับ
ครับได้ที่3
อ๋อทุ่งฝนล่าสุด
ครับผม
อยู่อุดรเฮานี่เนาะ
ครับก็ไปงานชาติสกลก็ได้ชมเชยนะครับผม
ป๊าด ฮ้วย
ครับ
ผลงานก็บ่ธรรมดาเดะนี่
ครับ ครับตอนนี้หยุดแล้วเด้ครับตอนนี้ <laughs> ครับทำหน้าที่พ่อพันธุ์
โอ้ ทำหน้าที่พ่อพันธุ์ 3 ปี อายุ3ปีเนาะป๊าดเบิ่งคอ
ครับ
ข้อเสมอไหล่ โอ้เพิ่นสูงหลายปานใดวะครับพี่พงษ์
165ครับ
165 อู้ยมาตรฐาน
ครับ 165
มาตรฐานสวยงามครับ เบิ่งไข่เพิ่นเบิ่งไข่ลักษณะไข่ของพ่อพันธุ์ที่ดีครับ
ขายตรงดีครับ
ตรงเป๊ะตึงครับ โอ้ บ่มีเทพีสงกรานต์มาขี่หลังครับ
ล่าสุดมีไอ้ ปลัดภูมิไหมครับผม
อ๋อ
ครับปลัดภูมิ ที่เพิ่นกำลังดังเลย
ที่เพิ่นมาจูงนะบ่
ครับแม่นๆ
โอ้นี่ครับ เป็นไว้เรานี่บ่ได้เป็นไว้เรานะปลัดพุ่มนะครับ เป็นไว้เราน้ำขันเทพเนี่ยครับ พวกเนี่ย ป้าดหล่อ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 ครับ เอา อีกเทื่อนึงครับพี่พงษ์เฮารับผสมจริง
ครับ 2,000 บาทครับ
2,000 บาท
ประกัน3
ป้าดพี่พงษ์เฮาคุยกันมาดนเติบเลยครับเกือบครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
ขอเบอร์โทรดู <laughs> ครับ
เบอร์โทรบ่ครับ 083 ครับ
ครับผม
148
ครับ
3353 ครับ
ครับ โทรมาได้25 ชั่วโมง
ครับผม <laughs> แม่นครับแม่นครับ
ไปบ่ถืกมาบ่ถืกนี่โทรมาถามทางเลย ครับผู้ใดอยากเข้ามานี่ พิมพ์ GPS ได้เลยครับว่าโชคธนคุณฟาร์ม
ครับ แม่นครับ
ครับนำมาฮอดหมอฮอดบอนครับ
หอดคอกกักเลยเด้
ครับ อยู่ติดกันกับคอกควายพ่อสีเลยนะครับ อยู่นำกัน
ครับ
นะครับ เอาครับพี่พงษ์ <laughs> อันผสม
2,000 บาท
เฮา 2,000 บาท
ครับผม
แบบไปกลับ
ครับ ไปกลับครับ
ครับ เฮายังบ่ทันมีโครงการเนาะครับ
โครงการนี้ก็มีครับ
มีบ่ มีคือกัน
ก็คุยกันได้ครับผม ครับ
ใครอยากเอาเข้าโครงการฝากกันมาคุยกับพี่พงษ์ได้นะครับเนาะ
ครับผมโทรมาติดต่อได้ครับผมครับ
ครับแต่ว่าแบบไปกลับนี่เฮาก็รับประกัน3เทื่อ
3 เทื่อ
ครับผม สนใจติดต่อมาหาพี่พงษ์เลยนะครับ
ครับ
โทรมาตามเบอร์ที่ให้นั่นแหละครับใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมมาชมก็มาที่โชคธนคุณฟาร์ม
ครับผมยินดีต้อนรับครับ
เนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับ
ครับผม
ทุกเสียงทุกสาย
แม่นครับ <laughs> แต่ว่าโทรมาก่อน
<laughs> ครับ ครับ อันเดี๋ยว ส่วนพี่พงษ์แชร์จักหน่อยครับ เรื่อง ว่าทุกมื้อนี้เนาะ เฮาสิมีคือจังเฮาจะมีคนที่ไปเฮ็ดงานเนาะครับเฮ็ดงานแล้วเริ่มรู้สึกอิ่มตัวกับการเฮ็ดงานจังซี้เนาะ
ครับ ครับ
อยากจะให้แชร์มุมมองเกี่ยวกับการว่าอาชีพเลี้ยงควายของเฮานี่มันสิให้คุณให้ประโยชน์จั่งใดแหน่
ครับ
เพื่อเขาสนใจหันมา
ครับ
ครับ
ผมคิดว่าสำหรับตัวผมนะ ผม หนึ่งแล้วมันได้อยู่ครอบครัวแหมครับ
เออ
ก็รู้สึกว่ามีความสุข
ครับ
ครับผม เลี้ยงควายครับ แล้วก็ ทุกคนนี่ในครอบครัวนี่มีส่วนร่วมหมดเดะ
ครับ
บ่ว่าแฟน ลูกครับ ก็ทุกคนช่วยกันหมดทุกอย่าง
ครับ
มันก็เกิดความสามัคคี
ครับ
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมมองว่าอาชีพเลี้ยงควายนี่ จริงอยู่บ่แม่นเงิน บ่มีรายเดือน
ครับ
ครับ มันเป็นเงินรายปี ครับ ถ้าเราขายได้ตัวหนึ่งหรือว่าแบบนั้น
อืม
เราก็พอเลี้ยงชีพครอบครัวได้
ครับ
ครับ ก็อยากเชิญชวนอยู่ครับพี่น้องแบบที่อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ
ครับ
หาอยากกลับมาอยู่บ้านครับ เก็บเงินเก็บคำอยากมาอยู่บ้าน ผมว่าอาชีพเลี้ยงควายเป็นอาชีพแบบที่ยั่งยืนนะครับผม
ครับ
ครับ สามารถส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราได้
ครับ
ครับผม บางคนมีที่มีทางซี้ครับ โอ้ สะออนน้ำเพิ่นเห็นที่เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็อยาก มีที่คือเพิ่นหลายๆเป็นร้อยไร่ <laughs> เลี้ยงควาย คุมื้อนี้ปลูกหญ้าก็รวยเดะครับ
เออขายแต่หญ้าก็ได้แล้วครับ
คุมื้อนี้แม่นแม่นครับ
ก็คือว่าอาชีพเลี้ยงควายเรานี่มันก็สิต่อยอดธุรกิจไปได้หลายอย่างเดะ
แม่นแม่นครับ
ทั้งเลี้ยงควายเลี้ยงควายเองก็จะทั้งมีราคาเนื้อราคาควายงามจั่งซี้ก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเรามีควายหลายตัวแหน่
ครับ
ขี้มันก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยก็ขายได้อีก
แม่นแม่นแม่นครับ
บาดนี้ แถมควายมันก็กินหญ้ากินหยังเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าเรามีที่มีทางพอจั่งซี้เราก็ปลูกหญ้าก็ขายได้คือกัน
ครับ แม่นครับ
เนาะโอ้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจล่ะเนาะครับเนาะ
ครับ แล้วที่สำคัญผมมองว่าพวกกัลยาณมิตรครับ
ครับ
มิตรภาพหลายครับ
เออ
จากคนที่บ่เคยรู้จักกันก็นำพากันญ้อนควายนี่แหละ
แม่นแม่นครับอันนี้ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็เห็นในวงการควายงามเรานี่เนาะครับเนาะ
ครับ <chuckles> ครับ
บ่ว่าเพิ่นสิเป็นค่ายใหญ่ค่ายน้อยปานใดนี่เพิ่นก็ให้การต้อนรับดีเด้
ครับ
ให้การต้อนรับดีเว้านัวหัวม่วนกัน
แม่นครับ
สู่ผู้สู่คนครับ อย่าว่าเพิ่นค่ายมีชื่อเสียงบ่กล้าเข้าไปอย่าคิดเนาะครับเนาะ
ครับ
ให้เข้าไปเลยครับยินดีต้อนรับเบิดทุกคนเนาะโลด
ครับ
เนาะครับ ที่นี่ พี่พงษ์ครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องว่า พอเฮามาเลี้ยงควายนี่เฮาก็ต้องแบบว่าก็ต้องอดทนแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามันบ่ได้
ครับ
ให้เงินเฮาภายในเดือน2เดือนเนาะครับมันเป็นปีเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ เวลาเฮาไปสนามประกวดนะเฮาก็จะเห็นว่ามันจะมีรุ่นจูเนียร์หลาย
ครับ
หลายแฮงเวลาประกวดรุ่นจูเนียร์เนี่ยจะเป็นรุ่นยอดนิยมเลย
ครับ
นั่นหมายความว่าเฮาก็มีเกษตรกรหน้าใหม่ๆเข้ามาพัฒนาควายหลายขึ้น
ครับ
แต่ว่าเว้าถึงตอนนี้ราคาควายงามเฮามันก็ยังโอเคอยู่เนาะ
ครับ
ก็ยังไปได้เรื่อยๆ
แม่นแม่นครับราคานี่
ครับ
ราคาบ่ลงนะในความคิดผมควายงามครับเพราะว่าหนึ่งการที่เราจะบีดควายแต่ละตัวมันยากมากเลยนะครับ
ครับ แม่นครับ
กว่าจะได้แต่ละตัวครับกว่าจะผสมให้ติดกว่าจะท้อง
มันบ่แม่น ว่าผสมแล้วได้โตงามเลยบ่แม่นเนาะ
แม่นแม่นครับบางคนว่าโอ๊ยควายลง ลงนี่เราต้องแยกให้ออกว่าระหว่างควายเนื้อควายงามนะครับแต่สำหรับผมควายงามนี่
<laughs>
มันยังขึ้นได้ตลอดนะครับยังบ่เห็นลงเลยครับ
โอ้ แม่นๆครับผมเห็นแต่ละคนเวลาโพสต์จั่งซี้
ครับ ครับ
ราคานี่ขึ้นปานบั้งไฟครับ
ครับ
ยังขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับโอ้
คือเลี้ยงควายนี่หนึ่งเราต้องมีจิตใจที่แน่วแน่จักหน่อยอดทน
อืมครับ
ครับผมครับ
ก็ไทบ้านก็สิมีเสียงเว้าเสียงจ่มแหน่เนาะ
แม่นแม่นครับก็พอได้ยินมาอยู่ครับ
ครับ ลางคนก็ว่าโอ๊ยเป็นบ้าบ่ซื้อมาราคาแพงปานนี้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ไปหวั่นไหวแหน่นี่ครับ
ครับใจออกเนาะบัดนี้ใจออก
โอ้ต้องใจนิ่งๆเนาะ <laughs> ต้องใจนิ่งๆแหน่เนาะครับเอ้านี่ก็ ฝากประชาสัมพันธ์เนาะครับ
<laughs> ครับ
เป็นอีกคอกหนึ่งที่น่าติดตามครับก็เชิญชวนพี่น้องเฮานะครับเข้ามาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ ครับโอเค โอ้สำหรับมื้อนี้ก็มาแบบเร่งด่วนนะครับมีภารกิจติดคือกัน <laughs> ต้องฟ้าวไปแต่ว่าจะมี EP หน้าแน่นอนนะครับให้พี่พงษ์พาไปหาไป เยี่ยมไปชมคอกควายพ่อสีนะครับนอกจากพี่มารบกวนพี่พงษ์อีกเทื่อนึงนะครับ
ผมยินดีครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนนะครับขอบคุณพี่พงษ์หลายๆแล้วก็ สำหรับ คนที่ติดตามนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้มีควายงามกันสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่พงษ์ครับผม